นี่นะมาดูรอบเครื่องยนต์เขานะอยู่ประมาณ หกร้อยกว่านะครับ ก่อนทำการแก้ไขนะ เดี๋ยวหลังทำการแก้ไขมาดูกันว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะสำหรับ สี่ ดี ห้าหก คันนี้นะครับ อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ วิ่งอืดวิ่งไม่ออกแล้วก็เครื่องยนต์มีอาการหอบ หอบวิ่งไม่วิ่งไม่ออกนะฮะหอบคือเครื่องยนต์มีรอบสวิงนะครับคันนี้ แต่ว่าเขาจะไม่สวิงบนหน้าปัดจนรอบเครื่องยนต์สวิงชัดเจนนะไปดูเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงให้ดูนะสำหรับคันนี้อาการหอบของคันนี้เป็นแบบไหนนะครับ คันนี้ ให้สังเกตว่าเครื่องยนต์นะครับเขาจะสั่น แล้วก็เดินไม่สม่ำเสมอนะ มีอาการ คล้ายๆรอบสวิงนะฮะ สังเกตเลยว่าเครื่องยนต์สั่นมากนะครับ เนี่ย คันนี้มีอาการวิ่งไม่ออกด้วยนะวิ่งอืดวิ่งไม่ออกแล้วก็เครื่องยนต์ สั่นนะครับ ยังไม่เขย่า นะแต่ว่ามีอาการ คล้ายๆรอบสวิงนะฮะถ้า เป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเครื่องยนต์เดินหอบนะครับ แต่ส่วนมากที่เราจะเจอใน รถดีเซล ส่วนมากจะมีอาการเคกเคกสั่นเขย่านะแต่คันนี้ รอบเครื่องมันเหมือนเดิน เดินหอบเดินไม่เต็มที่นะเดี๋ยวให้เห็นภาพยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราเอาขวดน้ำใส่ให้ดูนะฮะ ก่อน ทำแล้วก็หลังทำให้ดูให้สังเกตที่ขวดน้ำที่ผมตั้งไว้นะว่าอาการนี้จะหายไหมนะครับ อ่ะนะผมไปหาขวดน้ำเปล่ามาแล้วนะครับแล้วก็จะวางบนเครื่องยนต์นะครับ ให้ดู การที่เครื่องยนต์สั่นหอบเดินไม่นิ่งนะ เห็นไหมครับ อพอเห็นภาพนะครับผม พอเห็นภาพว่าเครื่องยนต์มันสั่นหอบเดินไม่นิ่งนะแล้วก็เสียงเครื่อง ให้ฟังนะครับ นี่นะคันนี้เป็นปัญหาแบบนี้นะฮะเราจะมาแก้ไขกันนะครับ เบื้องต้น นะครับ ผมจะให้ไปดู ค่าสดกันก่อนนะครับ เข้าไปดู ค่าสดพร้อมกันนะคันนี้ปัญหา จะมีอะไรบ้างนะครับ พอเป็น ไกด์ไลน์ สำหรับเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ นี่ไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์นะฮะรอบรอบเครื่องให้สังเกตดูนะครับตรงนู้น นะฮะ นิ่งนะครับไม่สวิงนะครับแต่ว่า เสียงเครื่อง มันฟ้องเรานะครับ อ่าเรามาดูที่ค่าสดของรางนะครับ สังเกตว่าค่าสดของราง อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่บางครั้งวิ่งสูงนะขณะที่รอบเครื่องเดินเบาบางทีวิ่งขึ้นถึงสี่สิบนะครับ หัวฉีดของรุ่นนี้เขาอาจเป็นสี่สโตรกนะครับถ้าจะคุยก็คุยกันยาวอยู่นะให้ดู คร่าวๆหลักๆนะอยู่ในเกณฑ์เอาผมจะบอกอย่างอย่างสูบที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง ถ้าอ่านเป็นสี่สโตรกนะหนึ่งสองสามสี่นี่คือหนึ่งหนึ่งหัวฉีด นะของแต่ละครั้งนะครับ อ่า สองสามสี่เยอะอยู่นะสูบที่สี่เสถียรสุดนะครับ คือ ศูนย์อย่างเดียวนะ แต่หลักๆแล้วหัวฉีด นะครับของคันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพราะเราดูค่าตัวเลขนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้เลวร้ายมากนะครับ แต่ สำหรับ ตัวเลขนะมันจะเป็นตัวฟ้อง ให้เรา ประเมินการซ่อมเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วนะคันนี้ผมได้คุยกับ เอฟ ซี นะว่าอาการวิ่งไม่ออกเลยต้องทำอะไรบ้างนะฮะอ่ะไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการ service นะหรือว่าซ่อมบำรุงคันนี้นะฮะ คันนี้วิ่งมาสามแสนกว่ากิโลแล้วนะฮะ หลักๆเลยหนึ่งเราจะให้ เอฟ ซี เรานะ ยกถังน้ำมันลงมาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็สองนะครับ เปลี่ยนกรองโซล่านะฮะ อันดับที่สามขาดไม่ได้คือหัวฉีดต้องเอาออกมาเช็คมา test นะมาตวงน้ำมันดูนะครับ ห่างไหม จ่ายน้อยไปไหมจ่ายมากไปไหมอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะแล้วก็ ต่อไปนะก็จะเป็นเข้าร่วมไม่ดีคือขาดไม่ได้ในรุ่นนี้ถ้าเรารื้อหัวฉีดต้องถอดเข้าร่วมทุกครั้งนะครับ เข้าร่วมไม่ดีเอามาล้างเลยนะฮะ ขาดไม่ได้เลยของอูเคสไม่รับแต่บอกทุกคลิปนะหนึ่งคือการ ตั้งวาล์วของเครื่องยนต์นะครับ วาล์ว ไอ ดี เอ เสียเราปรับตั้งใหม่นะฮะ เอส ซี วาล์วดูอีกทีนึงนะหลังจากที่เราแก้ไขแล้วค่า ค่าของแรงดันรางยังสูงอยู่ผมจะทำการ เปลี่ยน เอส ซี วาล์วนะเพราะเราไม่แน่ใจว่า เอส ซี วาล์วที่ เขานำมาใช้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะคันนี้ ว่าดีไหมนะฮะแต่ถ้าไม่ดีเราจะมีตัวทดสอบทดลองนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับในงานซ่อมบำรุงใน Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าหก คันนี้นะ นี่นี่นี่ ทุกครั้งนะผมบอก ทีมงานทุกครั้งนะคือหนึ่งเลยนะ อย่าลืมนะครับล้าง ทำความสะอาดแอร์โฟนะจุดเล็กๆจุดเดียวนะอาจทำให้ เราผิดพลาดได้นะอันนี้ ล้างทุกครั้งแล้วก็กรองโซล่าเปลี่ยนทุกครั้งเวลาทำการซ่อมบำรุงนะนะแล้วก็จะมีคันนี้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้นะรอตามนะสำหรับ สี่ ดี ห้าหก คันนี้กับอาการเครื่องยนต์ สั่นหอบนะครับ นี่อย่างนี้เลย จะหายไหมนะครับ อ้าว Pajero นะครับ ถอดหัวฉีดออกแล้วนะครับสภาพเครื่องยนต์ก็ ถือว่ายังโอเคอยู่นะโอ้ยบางคันถอดออกมาดำนะฮะสกปรกมากนะครับ คันนี้สภาพดีนะ เอฟ ซี บอกว่าใช้น้ำมันเกรดดีตลอดนะครับ ก็แนะนำนะน้ำมันเกรดดีๆใช้เถอะครับ ถ้าใช้เกรดต่ำๆสังเกตได้เลยว่า สภาพเครื่องยนต์ของท่านเปิดออกมา จะเป็นคราบ สีดำๆมาคราบ เหนียวนะครับ แนะนำน้ำมันเกรดดีๆนะครับในการเปลี่ยนถ่าย ทุกครั้งนะฮะ อ่าคันนี้ผมจะนำหัวฉีดนะครับออกไปทำการ ตวงน้ำมันนะฮะ คันนี้ เอฟ ซี บอกว่า เอ่อ กินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักนะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดโลลิตรนะถือว่าหนักนะถือว่าหนักนะครับ นะรอตาม ปัญหาที่เครื่องยนต์เดินหอบนะครับแก้ไขตรงไหนถึงเป็นปัญหา แล้วก็แก้ไขตรงไหนถึงจะจบปัญหานะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำหัวฉีดเสร็จ ก็จะมีการปรับตั้งวาล์วนะฮะ ตัวนี้ สูตรเด็ดนะสูตรเด็ด ของอู่ซ่อมรถยังไงก็ต้องต้องตั้งนะ การปรับตั้งวาล์วนะแล้วการล้างท่อรั่วไม่ดีนั้น เป็นการ service ที่ที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับการซ่อมรถนะครับ หรือว่าการซ่อมบำรุงนะฮะ ทุกครั้งต้องทำนะครับ มาดูนะสำหรับหัวฉีด ทั้งสี่ต้นใน Mitsubishi Pajero คันนี้นะ ผมได้ทำการถอดนะครับแล้วก็ ล้างใหม่แล้วนะสำหรับหัวฉีดตอนนี้ก็ลงตวงน้ำมันน้ำมันที่ตวงออกมานั้นอยู่ในระดับที่ปกตินะ อยู่ในเกณฑ์เลยนะสำหรับหัวฉีดของคันนี้นะล้างทำความสะอาด ปรับตวงน้ำมันใหม่นะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานนำเอาหัวฉีดชุดนี้กลับเข้าไปใส่นะครับหัวฉีดไม่เสียนะเราแค่ล้าง ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ปรับน้ำมันใหม่ จบแล้วเดี๋ยวนำไปใส่ครับ อ้าวถังน้ำมัน Pajero คันนี้นะยกลงมาแล้วนะครับ สภาพถังน้ำมันท่านใน
ดี
กริบ น้ำมัน สภาพสภาพดีเลยนะฮะ กอง ตัวนี้ที่เราคิดว่าจะตัน ไม่ตันนะครับ ก็ ประกอบกับครับผม ล้างทำความสะอาดกองตัวนี้หน่อย แล้วก็ประกอบกลับได้เลยครับ นะคันนี้นะ ทีมงาน ประกอบถังน้ำมันแล้ว ตอนนี้กำลังเปลี่ยนกองโซล่านะครับ ประกอบแผง ไอ หน้าปัดไอ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรนะปัดน้ำฝนนะสมองผมจะเบลอๆหน่อยนะครับช่วงนี้ สมองเพราะว่างานเยอะนะฮะบางที ทำฟอร์ดมาทำอีซูมาทำโตต้ามาทำมิซูนะครับ ทำทุกยี่ห้อนะฮะ สมองผมเวลาจะพูด จะช้าหน่อยนะเวลาคิดมันเริ่มเบลอแล้วนะครับ นะ สำหรับท่านที่ฟังคลิปบางทีเหมือนผมจะพูดช้านะจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นะให้ทีมงานประกอบไปก่อนนะครับ อ่ะมาดูมาดูกันนี้ มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เอา เอาติดง่ายแท้แยกไว้แยกไว้ เดี๋ยวน้ำมันขาดช่วง แยกแยกไปแยกไป มันจะมี ตรงนี้ เอาประแจเบอร์สิบแหวนข้างมา คลายคลายคลาย คลายแล้วก็กด ลองกด กดไปกดไป เห็นไหม มีอากาศมีอากาศแทรกๆออกมาเห็นไหม อ่า อากาศหมดแล้ว ขันล็อกเลยนะสังเกตว่าเครื่องยนต์เดินนิ่งกว่าเดิมนะ คลิปเลยนะครับ ของเดิมเขามีสวิงขวดน้ำไปไหนหาขวดน้ำมาดิเอาไว้ในรถอ่ะ นะเอาขวดน้ำวางลงไปแล้วนะครับสังเกตว่าขวดน้ำ ไม่ได้สั่นแบบเดิมแล้วนะนิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่นะโอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ของเดิมเขาจะมีสวิงสวิงนะมันจะเขย่าสั่นกว่านี้นะให้สังเกตเวลารอบเดินเบานะ เอฟ ซี เราได้ยินอยู่ อ่าดูรอบเครื่องยนต์นะครับ ข้างในนิ่งกิ๊บไฟไม่มีโชว์นะสำหรับ Pajero คันนี้นะ ก็คันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ มีปัญหาอะไรไหมเสียงดังมีไหมนะครับอ่าปัญหาของคันนี้ก็เกี่ยวกับ การที่หนึ่งเลยไม่ได้ทำการปรับตั้งวาล์วนะเลยทำให้เครื่องยนต์เขา เดินไม่นิ่งนะคันนี้ อ่าคันนี้วาล์วยันวาล์วห่างนะครับเลยทำให้เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะจัดการปรับให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวาล์วไอดีไอเสียนะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรองโซล่านะเวลาเราซ่อม บำรุงดูแลรักษาเราจะต้องการเปลี่ยนทุกครั้งนะสำหรับทางอู่ของเรานะครับ อ่ะคันนี้ให้ทีมงานไปวิ่งดู นี่นะมาดูรอบเครื่องยนต์เขานะอยู่ประมาณ หกร้อยกว่านะครับ ก่อนทำการแก้ไขนะ เดี๋ยวหลังทำการแก้ไขมาดูกันว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะสำหรับ สี่ ดี ห้าหก คันนี้นะครับ ไปต่างจากภาคเบอร์ไหม ต่างจากภาพเดิมไหมครับ ของเดิมเขามันจะมี เขย่าสั่นนะครับ เดี๋ยวเราหาขวดน้ำนะครับ มาใส่ให้ดูนะครับหลังจากที่แก้ไขเสร็จแล้วนะสำหรับ Mitsubishi Pajero สี่ ดี ห้าหก คันนี้นะให้ดูภาพโดยรวมนะครับ เนี่ยประมาณนี้ของเดิมเขาเขย่า มันจะ หอบอืดวืดวืดวืด และประมาณนี้แหละอยู่แล้วของเดิมเขาสั่นกว่านี้อีก สั่นหอบนะครับทีนี้ ทีมงานไปไปปิดแอร์ไปปิดแอร์เอาวางไว้ ให้ดูเลยเออ อ่ะไปปิดแอร์ไปปิดแอร์ ปิดแอร์ปิดแอร์ เออ เบาลง ปิดแอร์แล้วเป็นไง ไม่ต้องจับหรอกปล่อยปล่อยเขา อ่า ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ <laughs> เออ อันนี้รอบเครื่องยนต์ รอบเครื่องยนต์ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามันจะมีอาการให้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  เอฟ ซี สังเกตนะมันจะมีอาการหอบ หอบวื้อวื้อวื้อแต่นี่หายสนิทแล้วนะครับ นะ คันนี้เดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับก่อนที่จะส่งมอบ เอฟ ซี ของเราเดี๋ยวให้ทีมงานออกไปวิ่งทดสอบนะครับ มาดูนะฮะ หลังจากทำการแก้ไขนะฮะ ดูรอบเครื่องยนต์นะครับสังเกตไหม อ่ารอบเครื่องยนต์ อยู่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยนะจากต่างจากเดิมนะครับหกร้อยนิดๆอันนั้นสวิงแน่นอนนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ เล่าเล่าเรื่องอยู่อูนะครับวันนี้ ทีมงานออกไปวิ่งแล้วนะสำหรับคันนี้ผ่านแล้วนะครับ ก็พร้อมจะส่งมอบรถให้ เอฟ ซี ของเราแล้วนะฮะ คันนี้วิ่งวิ่งอืดวิ่งไม่ออกก็เกี่ยวกับหนึ่งเลยท่อ ท่ออากาศมันรั่วด้วยนะครับ ทำให้รถวิ่งอืดแล้วก็ คันนี้มีปัญหาเรื่องกินน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ก็เลย เป็นปัญหา นำมาแก้ไขนะฮะ ก็เราเทสหัวฉีดมันปกติเนาะเห็นบอกว่ากินน้ำมันอยู่ประมาณ แปดโลลิตรเก้าโลลิตรอ่ะก็ถือว่ากินอยู่นะฮะ แต่เราจริงๆเราอยากจะให้ เอฟ ซี เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างจะสูงมาทำหลายอย่างนะครับซ่อมบำรุงฮะ ถ้าเปลี่ยนก็ดีนะ แต่ว่า คันนี้ หลักๆเลย รถมันหอบ แก้การ สั่นหอบอย่างเงี้ยมันมันเหมือนสวิงอ่ะแต่ว่ามันไม่สวิงแบบมากมายนะ มันแค่หอบหอบอืออืออือเกี่ยวกับระบบระบบอากาศนะแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ก็ ตั้งวาล์วใหม่ด้วยนะรถก็วิ่งดีขึ้นด้วยนะครับ เอาคันนี้จบคลิปเลยนะ คันนี้ เอฟ ซี จะมารับ พรุ่งนี้เช้านะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ อย่าลืมนะครับกด ไลค์นะกดแชร์นะกดติดตามให้เรานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะกดกระดิ่งนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ